การถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในสองติโมเธอุบทที่หนึ่งข้อสิบสี่พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงอาศัยอยู่ในเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นพระวิญญาณแห่งชีวิตและ ธาตุแท้ของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในเราเพื่อนำชีวิตและความสมบูรณ์ของพระองค์มาหล่อเลี้ยงเราอย่างต่อเนื่องเราจะถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการ อธิษฐานและสารภาพความผิดบาปของเราอย่างถี่ถ้วนในทุกวันโอ้เพื่อให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มาเติมเต็มอยู่ภายในทุกส่วนของเรา จากประสบการณ์ของข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าลืมตาขึ้นมาข้าพเจ้าก็จะร้องออกพระนามของพระองค์โอ้พระเยซูเจ้าหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานสารภาพความบาปขอพระโลหิตของพระองค์มาชำระความอ่อนแอความบาปของข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็จะบอกรักพระองค์ชื่นชมยินดีขอบคุณและสรรเสริญพระองค์บางครั้งก็นำบทเพลงมาร้องบางครั้งก็อ่านอธิษฐานพระคำใช้เวลาเช่นนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์จากนั้นจึงไปฟื้นฟูยามเช้าอย่างเป็นกลุ่มชนข้าพเจ้ารู้สึกรับสุขมากเนื่องจากมีพระวิญญาณเติมเต็มอยู่ภายในอาเมน และพระองค์ก็ยังทรงให้ข้าพเจ้าได้มีประสบการณ์ กับพระองค์มากยิ่งขึ้นค่ำคืนวันหนึ่งลูกสาวของข้าพเจ้าดึกแล้วก็มาเรียกข้าพเจ้าว่าเขาปวดท้องมากแล้วก็อาเจียนอยู่ตลอดเวลานั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้โอ้ในเวลานั้นเขาทรมานมากด้วยโรคกระเพาะที่กำเริบหนักกำเริบหนักข้าพเจ้าจึงได้หันสู่พระองค์โอ้อธิษฐานสารภาพความบาปต่อพระองค์หลังจากนั้นก็ได้อธิษฐานเผื่อเขาให้พระองค์ทรงดูแลรักษาเขาแม้ว่าอาการของเขาก็ยังหนักอยู่แต่ข้าพเจ้าไม่ได้วิตกกังวลแต่อย่างใดโอ้เมื่ออธิษฐานทูลขอแทนเพื่อเขาแล้วข้าพเจ้าก็ได้โอ้หันสู่พระองค์โอ้ร้องออกพระนามโอ้ขอบคุณพระองค์โอ้และก็สามัคคีธรรมกับพระองค์มอบถวายตัวของข้าพเจ้าใช้เวลาถึงสองชั่วโมงเต็มในการได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์โอ้ข้าพเจ้าก็ได้พบว่า พระวิญญาณที่อยู่ภายใน ข้าพเจ้าได้มาช่วยเหลือข้าพเจ้าทำให้ความตายที่อยู่ในข้าพเจ้านั้นหายไปกลายเป็นชีวิตแห่งการเป็นขึ้นโอ้ที่อยู่ในพระองค์ทำให้ข้าพเจ้าได้พักสงบและในวันต่อมาที่ข้าพเจ้าต้องฝึกฝนโอ้ข้าพเจ้าก็สามารถตื่นขึ้นมาได้แม้ว่าทั้งคืนได้นอนหลับเพียงประมาณหนึ่งชั่วโมงโอ้แต่ก็วันนั้นเต็มด้วยความชื่นชมยินดีโอ้เข้าสู่ตารางเวลาได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ง่วงเหงาหานอนจนกระทั่งถึงกลางคืนได้ขอบคุณพระเจ้าที่ขอบคุณในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้กระทำการงานอยู่ในข้าพเจ้าช่วยเหลือข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงอยากหนุนใจพี่น้องทั้งหลายว่าเมื่อเราพบกับความตายหรือปัญหาความทุกข์ที่มาถึงเราเราต้องนำวิญญาณของเราหันสู่พระองค์เพื่อให้พระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ภายในมาช่วยเหลือเราโอ้พระองค์ก็จะทรงโอ้นำพาเราออกจากสภาพการนั้นได้รับชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์โอ้แม้ว่าสภาพการนั้นอาจจะยังคงอยู่แต่เราก็ได้พักสงบอยู่ในพระองค์ขอบคุณสรรเสริญพระองค์อาเมน